หนึ่ง
อ่า
อากราฟครับวันนี้เรียกว่าเป็นแบบว่า community ใหม่ของสัตว์เลี้ยงด้วยเนาะเป็นไงบ้างแบบ
ใช่ครับผมก็ดีใจครับผมที่จะได้มีสถานที่ที่แบบคนรักสัตว์หลายๆคนสามารถมาจอยมา connect กันได้ครับผมเพราะว่านอกจากจะได้พาน้องๆมารู้จักกันแล้วเนี่ยเราอาจจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆได้เจอคนใหม่ๆที่ community แห่งนี้ด้วยครับผม
อะฮะเราเห็นเป็นไงบ้างครับสัดส่วนเอยสนาม
โอ้ร่มรื่นมากร่มรื่นมากแล้วรู้สึกว่าเหมาะบรรยากาศเหมาะกับน้องสัตว์มากๆครับผมยิ่งเข้าช่วงหน้าหนาวแบบนี้แล้วอากาศยิ่งดีครับ
อืมเรียกว่ามีพื้นที่ให้กับน้องๆได้วิ่งเล่นได้ผ่อนคลายด้วยเนาะ
ใช่ครับผมไม่ว่าจะเป็นหมาเล็กหมาใหญ่หรือว่าน้องน้องแมวหรือว่าสัตว์อะไรต่างๆหลายๆประเภทก็สามารถพาน้องๆมาเยี่ยมชมที่ Pal Yard แห่งนี้ได้ครับ
อือฮึมี
แล้วดูลูกเราชอบ
ชอบนะครับผมแล้วตะกี้แบบหลายๆทั้งสองตัวก็จะแบบออกมาชูคอมามองอะไรอย่างเงี้ยครับผมเหมือนเจอที่แปลกๆใหม่ๆก็ดีน่ารักดีครับ
ซึ่งโดยปกติกับมีโอกาสที่แบบพาน้องๆออกมาแบบเที่ยวเล่นเดินในสวนบ้างไหมอะ
เอาจริงๆไม่ค่อยเลยครับเรียกได้ว่าไม่แทบจะไม่เคยเลยแล้วกันครับผมเพราะว่าเอาจริงๆเราเลี้ยงน้องในระบบปิดไงครับผมเวลาอยู่ที่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะให้น้องอยู่แต่ในห้องได้แบบได้มองวิวข้างนอกมากกว่าแต่ไม่ค่อยได้แบบออกมาสัมผัสธรรมชาติแบบนี้เรากลัวหลายๆอย่างด้วยแหละครับผม
อ่าอ่าเพราะลูกคุณก็มีความ
อืม
introvert แบบนี้
ใช่ครับผมถ้าเป็นน้องอาซาก็อาจจะ introvert แต่ว่าถ้าเป็นน้องกองเต้เนี่ยก็จะ extrovert อาจจะชอบครับ
อ่า
ใช่ๆ
อ่ะฝากถึงแฟนๆหน่อยถ้าแบบว่าใครแบบอยากพาน้อง
อาได้ครับผมใครที่อยากจะพาน้องมาเดินเล่นที่ Pal Yard แห่งนี้นะครับผมก็สามารถพาน้องมาได้นะครับผมก็มาเจอคนใหม่ๆมาจอยกันใหม่ๆผมมาเจอ community ใหม่ๆด้วยแล้วก็ขอฝาก M Card Pet Club ไว้ด้วยนะครับผมใครยังไม่เป็นสมาชิกก็สามารถไปสมัครได้ก็จะได้สิทธิพิเศษประโยชน์อีกมากมายเลยนะครับ
อือฮึพูดถึงความคลั่งรักน้องหมาน้องแมวของเราหน่อยเป็นไงบ้างครับระดับไหนครับกับคุณกับเราเอง
ครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างเยอะเลยแหละครับแล้วครับผมชอบน้องทั้งน้องหมาน้องแมวเลยเพราะว่าไม่รู้สิผมรู้สึกว่าน้องเขาสามารถมอบ
อือฮึ
energy ดีๆให้เราได้ครับผมเราก็เลยอยากจะคลุกคลีอยู่กับน้องเยอะๆ
อะฮะ อา เราไม่เคยเห็นมุมแบบว่าอ้อนอ้อน้องๆเงี้ยมีไหมครับตอนอยู่บ้านอะไรเงี้ย
ครับ มีเอาจริงๆอยู่ห้องอยู่กับลูกๆด้วยกันอย่างเงี้ยผมก็จะอ้อนทั้งอาซาทั้งกองเต้แล้วอาซาก็จะแบบเอาหน้าฟัดเอาหัวฟัดกองเต้ก็จะแบบหยิบอุ้มแบบ
อะฮะ
เล่นสนุกเลยครับ
อะฮะ
ตอนนี้เขาโตขึ้นมากเลยเนอะ
แต่
เยอะเลยครับผม
แล้วเขาเปลี่ยนไปไหมอะจากตอนที่แบบเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ก็หมายถึงนิสัยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ถ้าอาซาเนี่ยจะแอบเปลี่ยนนิดนึงเพราะตอนเด็กน้องเขาจะมีความ extrovert มากกว่านี้แต่พอโตมาอยู่ๆก็แบบ นิ่ง <laughs> ไม่ค่อยอยากเข้าสังคมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่แต่น้องกองเต้จะเหมือนเดิมครับผมจะค่อนข้างติดคนเจอใครก็แบบเดินใส่เลยอะไร
อะฮะแต่ตอนเราไปฟัดเขาล่ะเขา
ไม่นะไม่รำคาญไม่รำคาญอาจจะมีแค่บางเวลาแล้วกันที่แบบน้องเขาอาจจะอยากอยู่คนเดียวหรือแบบอย่ามายุ่งกับฉันอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีแบบเอาเท้าถีบๆๆๆๆหัว
เงียบขนาดนั้นน่ะ อ๋อ อะฮะ อะฮะ แปลว่าต้องดูอารมณ์
ใช่ๆๆครับ
ด้วย
คือพ่อแม่หลายคนก็ประสบปัญหาว่าแบบว่าเหมือนลูกเปลี่ยนไปแล้วน้อยใจอย่างเงี้ยเรามีไหม
ใช่ๆๆ <chuckles> ไม่ค่อยแล้วกันคือเขาอาจจะเปลี่ยนไปในทางเรื่องของ extrovert ความแบบไม่อยากเข้าสังคมแต่ว่าเวลาเขาอยู่กับเราสองคนเงี้ยเขาจะมีความอ้อนมีความน่ารักเหมือนเดิมแหละครับ
อือฮึแต่เรา
คนไหนเหมือนกับมากกว่ากัน
ผมว่าอาซา
อาจารย์เหรอ
ผมว่าอาซาครับผมเพราะว่า energy ผมกับอาซาจะค่อนข้างคล้ายกันครับเวลาอยู่ห้องก็จะ
หรอ จริงเหรอ
นอนอยู่เฉยๆเวลาพักผ่อนก็จะเป็นเวลานอนอะไรอย่างเงี้ยเวลาทำงานก็ทำได้ <laughs> แต่จะชอบอยู่ที่ห้องมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่น้องกองเต้ก็จะมีความแบบ alert แบบอย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้ก็จะแบบอุ้มมาก็จะแบบ มองหาคนนู้นคนนี้ให้คนนู้นลูบได้อะไรอย่าง
อืม
อ่า
เงี้ยครับ
แต่เราหมดเงินไปกับการแบบซื้อของเล่นชุดเอยอะไรเอย เยอะไหมครับ
ก็ในระดับหนึ่งแล้วกันแต่ว่าส่วนใหญ่คนที่หมดเงินเยอะกว่าน่าจะเป็นพี่ๆแฟนคลับ เพราะว่าชุดหลายๆชุดหรือว่าของเล่นหลายๆอย่างที่น้องเล่นอยู่ตอนเนี้ยก็คือมาจากพี่ๆแฟนคลับซะส่วนใหญ่ครับ
อาเขาเอ็นดูเรา อะฮะ แต่ว่าคือเขาก็ส่งมาให้เรื่อยๆเลยเหรอครับหรือว่า
ใช่ ใช่ครับผมเพราะหลายๆคนเขาเป็น FC อาซากองเต้
อา
ไม่ใช่ FC ผม
<chuckles> เช่นวันนี้ที่มา
<laughs> ใช่ ใช่ที่หลายๆคนมากันเยอะๆวันนี้ก็คือมาหาน้องครับผม
อ๋อที่เมื่อกี้พอเปิดตัวออกมานี่คือ
เสียงกรี๊ดดังกว่านั้น
ใช่
เออ
ซีนใหญ่กว่าผมเปิดตัวอีก
เห็นไหมล่ะ
ครับ
<chuckles>
จะอยากมีเพิ่มไหมคะ
เพิ่ม
ใจหนึ่งอยากมีครับผมแต่ว่าเดี๋ยวอยากให้ทุกๆอย่างพวกบ้านพวกอะไรพวกนี้มันแบบโอเค ให้มันลงตัวทุกอย่างให้แบบมีพื้นที่พอสำหรับน้องแมวทั้ง3ตัวนะเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่คอนโดไงครับถ้าเกิดเอามาเพิ่มอีกตัวหนึ่งกลัวมันจะแออัดไปสำหรับน้อง
อาแต่เรามีเวลาดูแลน้อง
ใช่ครับผมถ้าช่วงนี้ก็พอมีช่วงที่ไม่ได้บินนะครับ
อา
เราก็จะได้อยู่ห้องได้แบบเล่นกับน้องได้คลุกคลีกับน้องแต่ว่าช่วงที่บินอะไรอย่างเงี้ยก็จะกลับไปอยู่บ้านคุณแม่
อย่างนี้ใกล้ปีใหม่แล้วจะเขาน์ดาวน์กับน้องอยู่ในห้องด้วยกัน
อืเดี๋ยวดูก่อน
ทำงานมีงาน
อ่า
ดูก่อนแล้วกันไม่รู้ว่าช่วงนั้นทำอะไรครับ
<laughs>
เออ
อะฮะ
ใช่ๆๆ
แปลว่าช่วงที่หายไปที่แบบเฮ้ยแบบถึงไม่ได้บินแต่กลับหายไปก็คือให้เวลาอยู่กับ
ใช่ครับผมทั้งครอบครัวให้ทั้งครอบครัวให้ทั้งน้องแมวให้สิ่งที่เป็นเกี่ยวกับตัวเองแล้วกันเช่นแบบฟิตเนสหรือว่า
อืม
เตะฟุตบอล
อืม
กินข้าวที่บ้านหรือว่ากลับไปดูเรื่องบ้านอะไรพวกนี้อยู่กับน้องแมวครับผม
อะฮะในฐา
ช่วงนี้ก็จะวนอยู่ประมาณนี้
นะคนรักสัตว์อะไรเงี้ยเราอยากจะบอกอะไรกับคนแบบที่เอาแบบแค่เพื่อความน่ารักแล้วแบบอยู่ดีๆก็ปล่อยน้องอะไรอย่างเงี้ย
โอ้อยากให้มองว่าเขาเป็นลูกเป็นหลานเราคนหนึ่งแล้วกันเพราะว่าการที่แบบเรารับน้องเขามาอยู่ในครอบครัวแล้วเนี่ย เราอาจจะ ปล่อยน้องถ้าเกิดสมมุติเราไม่ชอบเงี้ยเราก็สามารถเอาน้องไปปล่อยอะไรอย่างเงี้ยได้ใช่ไหมแต่ว่าพอในมุมของน้องเองอะคือทั้งโลกของน้องเขาก็มีแค่เราไงครับ
อืม
คือแบบเอาน้องไปปล่อยอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ค่อยโอเคมากเท่าไร
เพราะตอนนี้หมาแมวจรจัดก็เยอะเหมือนจะเยอะขึ้นอะไร
ใช่ๆๆอยากให้เริ่มต้นที่ตัวเองอยากให้ใจรักน้องจริงๆอยากจะดูแลน้องจริงๆก่อนแล้วกันค่อยที่เริ่มจะเอาน้องมาดูแล
เรียกว่าอย่าละอย่าเลี้ยซื้อเพื่อตาม
ครับ
trend อะไรอย่างงี้
ใช่ๆๆๆครับผมเพราะว่าน้องเขาก็เป็นสิ่งมีชีวิต
อืม
อย่างหนึ่ง
อย่างเวลาที่เราเห็นแบบว่าเออน้องที่แบบโดนทิ้งอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกเป็นไง
เออ
อืม
เพราะว่าเราเป็นคน
เออในฐานะคนรักสัตว์
เศร้าเศร้าเศร้า
เออ sensitive เหมือนกัน
เศร้าเหมือนกันเพราะว่าผมก็ ขนาดคนโดนทิ้งคนยัง
อ่ะ
ไม่ happy เลยแล้วน้องก็เป็นสัตว์ที่แบบมีความรู้สึกมีความรู้สึกนึกคิดเหมือนเราอย่างเงี้ยครับผมเขาก็คงเสียใจแหละแต่แค่น้องเขาไม่สามารถ
อะฮะ
บอกเรา
ออก action ออกมาได้เหมือนเราก็อยากให้นึกถึงใจน้องเยอะๆด้วยแล้วกันครับ
อ่ะ
ขอ
อ่ะตอบ
ขอถามอีกนิดนึงที่เมื่อกี้บอกว่า ตั้งใจจะมีเพิ่มไหมบอกว่ารอให้มันลงตัวก่อนแบบเรื่องบ้านเหมือนจะซื้อบ้าน
ทำอยู่ครับ
อ๋อ
เออบ้านยังไม่เสร็จบ้านทำ
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ไม่เสร็จ
ใกล้แล้วใกล้
จะเสร็จเมื่อไหร่ครับ
<laughs> ยังอยู่
แล้ว
เออ
เขาอาจจะทำอยู่เนาะ
ปลายปีนี้เสร็จแน่นอน
เฮ้ยไปวันนี้เสร็จเลยเหรอ
ปลายปีนี้เสร็จแน่นอนครับ
ปลายปีนี้เลย
สนามบอลเสร็จก่อนไหม
<laughs> สนามบอลอันดับแรก
โหสนามบอลน่าจะท้ายสุด
อ๋อนึกว่าอันดับแรก
น่าท้ายสุดเพราะว่าอย่างที่ผมบอกผมพลาดเองแหละผมไปสร้างสระว่ายน้ำก่อน
อ๋
โอ
เ
อ
้
ออ
ใช่กลาย
เฮ้ยเดี๋ยวนี่เธอจะเปิดเป็น
ทำไมอ่ะ
sport club เลยเหรอ
เออ
<laughs> ก็มานั่งคิดที่หลังว่าเอ๊ะสร้างสระว่ายน้ำจะว่าได้ว่ายกี่ครั้งวะเนี่ย
ก็ตอนเนี้ย
เออ
อะไรถ้าเกิดเปลี่ยนไปทำสนามบอลเลยมันก็น่าจะโอเค
จริง
แต่เราเลือกที่จะทำสระว่ายน้ำก่อนเนี่ยครับ
เออ นี่คือพี่กับกะว่าจะไม่ไปไหนเลยถ้าแบบหยุดก็คือ
ใช่
อยู่ในบ้าน
มีพร้อมทุกอย่างแล้วนะ
อืมก็อยากให้บ้านเราเป็นพระราชวังของเราเหมือนกัน
เออ
มีทุกอย่างไม่ต้องออกไปทำอะไรทำอะไรก็อยู่แต่ที่บ้านอะไรเงี้
อ่า
อ่าเราห้องดูบอลสำหรับดูบอลเลยอ่ะ
ย มีมีมี
แน่แน่
มีเป็นห้องแบบสันทนาการอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ
<laughs> อ่าละ
มีพวก สิ่งของสนุกสนาน
อ่าอ่า
อ่า
ครับผมหลายๆอย่าง
ครบครันอะ
อ่ะห้องดูบอลต้องเก็บเสียงไหมเพราะเวลาที่แบบ
ก็เก็บหน่อยก็ดีเพราะว่าอาจจะเชียร์บอลดัง
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เชลซีอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออเห็นมาละของตกแต่งห้อง
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องฮะ
คือใครที่เข้าไปก็คือต้องยอมรับนะว่าต้องไปแดนเชลซี
อ่าก็อาจจะไม่ขนาดนั้นอาจจะไม่ขนาดนั้นก็ต้อนรับทุกทีมครับ
ใช่ไหม <laughs>
<laughs>
อ่ะพอล่าสุดก็คือไปต่างประเทศกับคุณครอบครัวมา
อ่าฮะ มา ครอบครัว
อ่าใช่ครับผม
เป็นไงบ้าง
อ่าทริปไหนนะครับ อังกฤษ
ยุโรปยุโรป
ยุโรปวะ
โอ้ได้ก็ประมาณ2-3 เดือนละ2-3 เดือนแล้วครับผม ก็สนุกดีนะเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่ผมได้พาคุณพ่อคุณแม่ไปฝั่งโซนยุโรปด้วย
อืม
อืม
ก็ทั้งสองคนก็ happy มาก
อืม
สนุกมากครับ
คือใครเป็นคนเลือกทริปนี้
เออตอนแรกคุยกันเพราะว่าเรามี plan อยากจะไปดูบอลอยู่แล้วด้วย
อ่า
ก็เลยเออไหนๆอยากจะไปดูบอลอยู่แล้วก็ไปอังกฤษเลยละกัน
อ่า
ครับผม
เออก็เลยไป
ก็เลยชวนกันไป
เออ
แล้วก็พี่เกตพี่สาวเคยมีประสบการณ์แบบไปอยู่ที่นู่นมาแล้วด้วยก็เลยเออถ้าเลือกเป็นอังกฤษก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดี
อืม
ครับ
ไปไงคะไปดูบอล
สนุกสนุกมาก
กับเพื่อน
ใช่แต่ว่าไม่ค่อยสนุกตรงแพ้ครับ
เอ้า
เนี่ยอยากถามคำถามเนี้ยแหละ
แพ้เสียเลย
ใช่ใช่
จริงๆอะ
ก็นั่นแหละครับ
ตอน แต่เราไปดูในสนามเขาไงพอเราแพ้แล้วแบบ
ใช่เราก็ออก action เยอะไม่ได้จังหวะเชลซียิงเข้าเราก็ได้แต่อึ๊บอึ๊บ
อ่
อ๋
อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
า
อ
จังหวะโดนทำฟาวล์ก็โวยวายเยอะไม่ได้
โอ้
ทำอะไรก็ไม่ได้ครับแต่ดีแต่ดีสนุกถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี
เออ ค่ะ
ใช่ครับ
อืมแล้วคุณพ่อคุณแม่ happy ไหมคะ
พ่อ happy มากครับเพราะว่าพ่อผมเป็นแฟนแมนยูแล้วด้วยครับพอแบบ
เออ
อ่า
ได้มีโอกาสไปดูบอลที่สนามแมนยูได้ไปอะไรโอ้โห
ข้ามเลย
ออก action เยอะมาก
เอาอย่างนี้เธอก็โดนลุม
แสดงพ่อเสียงดังเลย
ดังเลยครับผมแบบกลับห้องล้อแบบโอ้ยแบบ
อย่างนี้เธอก็โดนลุมสิเพราะว่าไปก็แมน
โอ๊ย
เออ
ยู
ใช่ครับก็คือคนที่ไปเข้าไปดูในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดก็จะมี4คน3คนเป็นแฟนแมนยูมีผมเป็นแฟนเชลซีคนเดียว
โอ๊ย โดนรุมราบคาบเลยนะ
ใช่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 
เฮ้ยเราแพ้เรากลับบ้านได้เนาะ
ก็ไม่ได้ สนใจอะไรมากเพราะตอนนี้ก็อยู่สูงกว่า
เฮ
เอ้อ
ยไม่ได้ขิง
ครับ
อันนี้คือยังไงอะ
เลยนะ
ต้องการอะไรวะ
อันนี้พูดแบบ
<laughs> แบ่งแต้มกันแบ่ง่แต้มกันแบ่ง
แบ งแต้มหน่อย
อ๋อ
แต้มกัน
เออ
ใช่ครับ
อือหือ
อ่ะจะมีทริปครอบครัวอีกไหมคะ
ไป
อะไรนะครับ
ทริปครอบครัว
มีทีม
ทริปครอบครัวก็อาจจะมีเรื่อยๆแหละครับผมเพราะว่าพอเราทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็อยากจะมามีเวลาให้กับครอบครัวมากยิ่งขึ้นแล้วก็พยายามจะหาทริปต่างๆที่แบบที่พ่อคุณพ่อคุณแม่อยากไป
อืม
อืม
เรื่อยๆแหละครับ
อ่ะ
แต่เราจะว่างใช่ไหม เพราะงานเราก็ดูจะเยอะนะ
ก็พยายามว่างพยายามว่างให้ครับผมหรือไม่ก็พาคุณพ่อคุณแม่ไปช่วงทำงานนั่นแหละบางทีเราอาจจะได้บินไปต่างประเทศก็ชวนไปด้วยกัน
อะฮะ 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 แต่เดือนหน้า
อย่างกับจะต้องมีแบบแบ่งเวลาไหมคะว่าแบบว่าเออแบบ
ครอบครัวหนึ่ง
ช่วงเออช่
ทำงานหนึ่ง
วงปีนึงอาจจะมีช่วงขอแบบ
เออต้องไปเที่ยวสักกี่ครั้งต้องยังไง
ให้เวลาให้ครอบครัว
ก็มีนะครับมีเอาจริงๆก็มีแต่แค่ไม่ได้ fix ว่าเป็นช่วงไหน
อืม
อยู่ที่อารมณ์เรามากกว่าสมมติแบบ ทักไปถามพี่เบสว่าเออช่วงนี้ว่างไหมครับพี่ถ้าช่วงนี้ว่างก็โอเคแต่ถ้าเกิดไม่ว่างเราก็แค่หาช่วงใหม่
อะฮะ
ครับ
แต่เดือนหน้าน่าจะไม่ว่างไหมครับคอนเสิร์ตไหมครับหรือว่าไงนะ
ใช่ช่วงหน้าก็มีช่วงนี้ด้วยครับ
เออ <chuckles> ช่วงนี้ด้วย
ช่วงนี้ก็เริ่มแล้วครับผมเริ่มกลับมาแบบวุ่นๆเหมือนเดิมอีกแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าผมจะมีเป็น
อะฮะ
fan con ด้วย
อา
ก็จะต้องซ้อมค่อนข้างเยอะ
เป็นไงบ้างตอนนี้ซักซ้อม
ใช่ครับ ยังไม่เริ่มครับ
ไม่หมายถึงว่า
<laughs>
ไม่แต่มันเป็นงาน
ไม่หมายถึงเริ่ม
ถึงแล้วนะ
process แบบคุยวางผังวางอะไรพวกเนี้ยขั้นตอนอะไรเรียบร้อยแล้วแหละแต่พวกเรื่องของเพลงเรื่องของ คิวซ้อมอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวน่าจะเริ่มช่วงประมาณ20กว่าๆนี่แหละหลังจากนี้
แต่มันเป็นงานประจำปีของเราเลยอะ
อะฮะ
อืมจะเรียกไงก็ได้
อย่างนี้มันต้องแบบ create ทุกปีบ้างว่าแบบจะเป็นยังไงอะไรยัง
จริง
ก็จริงๆก็ create มาหลายปีแล้วแหละครับผมปีนี้ก็เลยจะจัดเรียบๆบ้างเป็นแบบคอนเซปต์แบบ
ไงอะ อ๋อ
back to our home อย่างเงี้ยเพราะว่าเอาจริงๆเราเดินทางมาทั้งหมดประมาณเข้าปีที่7แล้วมันก็จะมีแบบ หลายๆคนที่อาจจะพูดจริงๆก็อาจจะมีแบบ แวะไปตามบ้านอื่นบ้างในระหว่างทาง7ปีนี้เราก็อยากจะเชิญชวนให้แบบทุกคนแบบเขากลับมา
อะฮะ
หาเรา มาเยี่ยมกลับบ้านหลังนี้กันอะไรเงี้ย
อ่ะถ้าอย่างนั้นแปลว่าเราก็ต้องเตรียมไว้ว่าการเปิดบ้านครั้งนี้จะมีอะไรพิเศษบ้างถูกปะ
เสร็จเออ
ก็มีพิเศษมีเยอะอยู่เหมือนกันครับผมมีหลายๆอย่างที่
นี่ก็คือตั้งตารอ
5-6 ครั้งที่จัดมาไม่เคยมี
อ
จริงเหรอ
แต่ครั้งนี้มี
า
อาทิ
อาล่ะอาทิเช่น
พูดได้อะ
เช่น
พูดได้กับพูดได้กับเออกับ
พูดได้
พูดได้
เราพูดดู
พูดได้อะ
เออพูดได้
ลองแกล้งแบบ
พูดได้ไหมครับ
ไม่ได้ เป็นความลับ
เออไม่ได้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 เอาเดี๋ยวไปที่งานเดี๋ยวก็รู้เอง
อะฮะ
เดี๋ยวสนุกแน่ครับผมสนุกแน่ปีนี้
ถ้าถามว่าพูดได้เปล่าจะบอกว่าพูดได้
อะฮะเพราะครั้งผ่านๆมามันจะมีความแบบตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาเนาะครั้ง
เออ
ใช่ครับผม
นี้จะแบบมันจะเรียบหรือจะ basic
ก็อาจจะเรียบๆครับผมแต่ว่าผมว่า
หรือจะโอโบด้วยความรัก
guest ของแฟนคอนครั้งนี้ทุกคนว้าวแน่นอน
อา
ผมก็ว้าวอยู่รอบๆตัวผมเนี่ยแหละผมบอกนะอยู่รอบๆตัวผมเนี่ยแหละ
อา
อาซา
อ่ะแล้วถ้า
ไม่รู้ครับ
<chuckles>
ใน part ความหมายของคำว่าบ้านของเราเป็นยังไงถ้าจะให้เขากลับมา
ก็เอาจริงๆผมตีความแฟนคลับพี่ๆแฟนคลับว่าเป็นครอบครัวอยู่แล้วเอาจริงๆผมก็เคยพูดกับพี่ๆแฟนคลับหลายๆทีแล้วว่าทุกคนเป็นเหมือนในคนในครอบครัวของเราหลายๆคนก็อาจจะออกไปทำงานออกไปเดินทางในสายทางอาชีพของตัวเองหรือว่าไปตามทางของตัวเองเงี้ยสุดท้ายถ้าทุกคนกลับมาที่บ้านหลังเนี้ยก็ยังจะมีความอบอุ่นในทุกคนเสมอครับ
อืม
แต่ก็ซื้อบัตรยังซื้อได้อยู่
ยัง คือ
ใช่ครับผมยังมีเหลืออยู่ ค่อนข้าง
ไม่
ไม่เยอะ <laughs> ค่อนข้างไม่เยอะค่อนข้างไม่เยอะแล้วครับผมยังไงก็ฝากทุกคนนะครับใครที่อยากจะมาเจอกันในวันที่14 ธันวาคมนี้นะครับผมก็สามารถไปกดบัตรซื้อบัตรกันได้นะครับผมที่กลัฟคณาวุฒิ Official นะครับผมก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับผม
อือฮึ
อ่ะล่าสุด
คุณกับญาญ่า
ช่องสามเปิดเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะ
โอ้ว้าว
จริง
เป็นยังไงบ้างคะการโคจรมาจริง
เซอร์ไพรส์ผมเหมือนกัน
อ้าวพี่กลัฟไม่รู้มาก่อนเลยเหรอ
<laughs> รู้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 ครับรู้
ไม่รู้ AI แหละ
ก่อน
ใช่ใช่
อ่ะตอนแรกที่พอเขาติดต่อมาว่าจะต้องร่วมงานกับพี่ก้าวแล้วก็พี่ย่าเป็นยังไงบ้าง
อืม ครับ ตอนแรกก็ตื่นเต้นตื่นเต้นที่ตัวนักแสดงก่อนแต่พอได้รู้ว่าเราจะได้รับบทเป็นอะไรยิ่งตื่นเต้น มากกว่าเดิมครับผมเพราะเป็นแนวที่เราอยากลองแล้วก็ไม่เคยได้ลองทำมาก่อนด้วยครับผม
อ่า หลายคนแซวว่าเอ๊ะหรือจะร้ายหรือเปล่า
ไม่รู้
น่าจะ
แล้วมันทำไม
อันนี้แหละไม่รู้แหละคำตอบเนี้ย
อะไร
<laughs>
ไม่รู้อีกแล้ว
เพราะหลายคนแบบเอ้ยแบบครั้งนี้
ไม่แน่พี่ก้าวอาจจะร้ายก็ได้
เออ
ใช่ครับ
ถ้าในโดยส่วนตัวเราคิดว่าเรากับพี่ก้าวใครร้ายกว่ากัน
ร้ายเหรอ
โดยส่วน โดยส่วนตัวโดยส่วนตัว
เออ
อืม
เราแล้วแหละถ้าหน้าอย่างเงี้ย
รวบ
ผมก็ได้ให้ผมแล้วกัน
อ่า
ให้ผมแล้วกันผมร้ายกว่าเพราะว่าพี่ก้าวเขาเป็นคนสุภาพครับ
เออ
เป็นคนแบบนิ่งๆแบบ ใช่ไหมพี่ก้าวเป็นคนเหนือด้วยป่ะครับ ใช่ไหมเหมือนพี่ก้าวเป็นคนเหนือด้วยก็จะมีความแบบ
นุ่มนุ่มๆอ่า
อู้กับเจ้าอะไรอย่างเงี้ยแบบเรื่อยๆของเขาอะไรผมรู้สึกผมร้ายกว่าแล้วกัน
เออเพราะว่าอย่างล่าสุดที่ไปแจกปฏิทินคุณก็แกล้งเขาอยู่นะ
อ่าไม่หรอกจริงๆพี่ก้าวก็ขี้แกล้ง
อะไร
แต่แกล้งแบบน่ารักน่ารักแกล้งแกล้งแบบ
อืม คือการ
สนุกครับ
คิดไปไหมว่าการเพราะจริงๆก้าวกับกัฟเคยทำงานร่วมกันแล้วเนาะ
ใช่ๆเอาจริงๆเคยผ่านงานแสดงด้วยกันมาแล้วอย่างดวงใจเทวพรหมก็แสดงด้วยกันแต่แค่อาจจะไม่ได้เจอกันทุกซีน
อืม เออ
บ่อยมากเท่ากับเรื่องตะวันลวงตะวันลวงเรื่องนี้ครับ
อืมแต่กับพี่ย่าคือ
กับพี่ย่าก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่มีโอกาสได้ร่วมแสดง ใช่ครั้งแรกครับผมส่วนใหญ่เจอตามอีเวนต์ตามงานบอลช่องอะไรอย่างเงี้ยครับผมมากกว่า
อ่าอ่า
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากเพราะว่าทุกคนก็รู้ว่าแบบพี่ย่าเขาแบบโอ้แถวหน้าเนาะแบบเรื่องการแสดงเรื่องอะไรก็คือ
เออ
เราเอาเป็นว่าเราไม่ต้องห่วงคนอื่นห่วงตัวเองดีกว่า แค่ทำตัวเองให้ดีที่สุด น่าจะดีกว่า
เพราะเมื่อกี้ที่กำบอกคือว่าบทนี้ค่อนข้างท้าทายมาก
ท้าทายมากครับผมเป็นแนวที่ไม่เคยได้ลองมาก่อนแล้วก็อยากลองมากด้วย
อะไรที่เรารู้สึกว่าเราชอบตอนที่เขาติดต่อมา
ด้วย character ด้วยแหละเพราะว่าเอาจริงๆหลายๆคนอาจจะติดภาพแบบผมเป็นแบบ พระเอกแสนดีอะไรอย่างเงี้ยแบบคลั่งรัก
เออ
ดูแลนางเอกแบบโอ้ย
เออ
พี่ขาพี่ขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าพอแบบมาเจอบทเรื่องเนี้ยแล้วโอกาสมันมาแล้วเราก็แบบ
เออ
อ่ะสักตั้งหนึ่งลองดู
แปลว่าในเรื่องนี้คือไม่เป็นสายแบบ ผู้ชายแสนดีขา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 แล้วนะ
ไม่รู้ อาจจะแสนดีเหมือนเดิม
อุ้ย
<laughs>
ทำไมวันนี้มันไม่หลุดอ่ะ
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดฮะ
เออเขาบอกไหมคะว่าจะเปิดกล้องหรือ fitting อะไรเมื่อไหร่
ถ้าเปิดกล้องน่าจะเริ่มช่วงประมาณปีหน้าครับผมแต่ว่า fitting น่าจะเดือนหน้าแล้ว
โอ้ยก็เร็วอยู่ก็เร็วอยู่เออ
ใช่
เตรียมมากวาดเรตติ้งเลยเนาะ
ใช่ครับมั้งครับจะพยายาม
เราเห็นไหมพอเขาเปิดตัวไปแล้วแบบfeedback ที่กลับมาอะไรเงี้ย
ใช่ผมว่าหลายๆคนก็ว้าวครับผมเพราะว่ามันเป็น cast ที่ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้มาโคจรเจอกันแล้วกันเพราะว่าอย่างผมกับพี่ยายก็เฉี่ยวไปเฉี่ยวกันมาหลายรอบแล้วครับผมอย่างพี่ก้าวก็ ด้วยความที่อาจจะเคยเห็นในดวงใจเทวพรหมกันมาก่อนหน้านี้แล้วก็เลยอาจจะไม่คิดว่าจะได้กลับมาเจอกันอีกครับผมแต่กลายว่าทุกคนได้กลับมารวมกันก็ว้าวน่าจะสนุก
อ่ะก็เดี๋ยวรอดูอ่ะอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
คำว่าไม่เป็นไรของเรา มันติด แฮชแท็กเทรนที่ญี่ปุ่น
ว้าว
ได้เห็นยัง
เหรอครับ
เออที่ซีรีส์ที่ on
Tokyo Holidays
โคโมโนใช่
โอ้จริงไหมครับเนี่ย
จริง
แล้วมันเกิดจากพี่ๆเขาเอาไปพูดกันเงี้ยเหรอครับ
ทำไมอ่ะ
โอเคโอเคขอบคุณ
แปลว่าคือพี่กับยังไม่ได้แบบยังไม่เห็นใช่ไหมเออ
ใช่ๆยังไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็นครับผมแต่ว่าก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ชื่นชอบในซีรีส์เรื่อง Tokyo Holidays แล้วกันครับผมเพราะว่ามันก็เป็นซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องแรกของผมด้วยแล้วก็ดีใจที่แบบมีโอกาสได้เผยแพร่วัฒนธรรมหรือว่าคำภาษาไทยอะไรเงี้ยให้พี่แฟนชาวญี่ปุ่นเขาได้รู้จักกันด้วย
จะมีผลงานที่ญี่ปุ่นอีกไหม
ครับ
อ่าโอเครู้แล้ว
ยัง
อ่า
อะไร
ยัง
รอดูเนาะ
ครับ
ดีกว่า
ยัง
ยังแต่ไม่ได้บอกว่า
<laughs> ยัง
จะได้เห็นไหมอะเร็วๆนี้ไหม
เดี๋ยวน่าจะอีกสักพักใหญ่ๆแล้วครับผมใช่เพราะว่ามันก็ค่อนข้าง
อ่า
ยังครับ <laughs> ไม่ได้แล้วพูดไม่ได้แล้ว
ทำไมวันนี้คือแบบตั้งสมาธิมาดีมากเลยเนี่ย
ใช่ๆเราจะไม่หลุดอะไรทั้งนั้นฮะ
เออ
เดี๋ยวโดนปรับครับ <laughs>
เลยเหรอเลยเหรออุ้ย
แต่ว่าเคยโดน
อุ้ยอย่าถามว่าเสียค่าปรับไปเท่าไหร่
ใช่ๆพูดไม่ได้พูดไม่ได้
อ่ะโอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณมาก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 ครับ
อะไรวะ
ครับ
คนนั้นนี่แขกจะขโมย
ครับ
ให้เขาสั่ง
ครับ
ขอฝั่งนี้อีกทีนึง ขอฝั่งนี้อีกทีครับ
ห้องน้ำ
มันน่ารักเพราะว่ามันเป็นหน้าน้อง
นี่หรอเป็นหน้าพี่กัฟ
ครับ
เหมือนมันน่ารัก ใช่ไหม อันนี้คือหน้ากลัฟใช่ไหม
พี่เป็นหน้าพี่กัฟเหรอ
เอ
ไม่น่าไม่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
จริงเหรอ
ใช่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 
น่ารักไม่ขายซื้อซื้อ
น่ารักนะ ถ่ายไหมครับ
อันนี้เหรอครับ
เออ
ขายไหมครับ ขายครับ
หรอหน้าพี่กัฟเหรอ พี่กัฟลองทำหน้าเหมือนนี้ดิ
ทำหน้าเหมือนหน่อย
ทำไงอ่ะ
พี่กัฟเป็นหน้าพี่กัฟ